สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ดีใจไม่ไหว แก้มบุ๋มเพิ่งตรวจลอตเตอรี่ พระเจ้าถูกรางวัลใหญ่ ดีใจไม่ไหวแล้ว สำหรับแก้มบุ๋มปรียาดา เพิ่งตรวจลอตเตอรี่ พระเจ้าถูกรางวัลใหญ่ รับทรัพย์เต็มๆแบบจุกๆ ลั่นปีหน้าต้องปัง ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยกับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีหลายคนดวงดีถูกรางวัลรับทรัพย์ไปแบบจุกๆ แต่ก็มีบางคนขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีคนต่อไปแบบไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะค่ะ เช่นเดียวกับนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาไชย ที่เจ้าตัวนั้นเพิ่งจะมาตรวจลอตเตอรี่ แต่ปรากฏว่าเธอนั้นถูกรางวัลที่สี่ รับทรัพย์แบบจุกๆ สี่หมื่น บาท โดยสาวแก้มบุ๋มนั้นได้โพสต์ภาพกับลอตเตอรี่ของเธอ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ถูกรางวัลใหญ่ หมายเลข สองสามสี่หกหกหนึ่ง ตรงกับเลขรางวัลที่สี่นั่นเองค่ะ และพร้อมกับเล่าความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมว่า พระเจ้าเพิ่งตรวจหนูถูกรางวัลที่สี่ ดีใจไม่ไหวแล้ว ปีหน้าต้องปัง ท่ามกลางบรรยากาศแฟนคลับเข้ามาแห่แสดงความยินดีเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ยังไงทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแก้มบุ๋มด้วยนะคะ สำหรับข่าวนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ